สวัสดีครับนายผู้ช่วยช่าง ตรวจสภาพรถทุกหน่วยงานทั่วประเทศนะครับผมนายจตุภัทร บัวประโคน นายช่างตรวจสภาพรถ สังกัดสำนักวิศวกรรมยานยนต์นะครับก็วันนี้นะครับมีเรื่องจะมาขอความอนุเคราะห์นะครับเกี่ยวกับรายงานประจำเดือนของพวกเรานะครับที่ เรารายงานเข้ามาประจำนะครับเนื่องจากว่านะครับมีน้องที่รับผิดชอบงานการเก็บรวบรวมข้อมูลรายงานเนี่ย ลาออกไปกระทันหันนะครับก็เลยทำให้เราประสบปัญหา เกี่ยวกับ การ สรุปข้อมูลสถิติของรายงานนะครับซึ่งข้อมูลในส่วนนี้นะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ เอาไปนำเสนอนะครับคณะอนุกรรมการแล้วก็ คณะกรรมการที่พิจารณาอนุมัติงบประมาณประจำปีนะครับซึ่ง เนื่องจากปัญหาดังกล่าวนะครับเราก็ มาขอความอนุเคราะห์ผู้ช่วยช่างนะครับทุกหน่วยงานว่าให้ รายงานข้อมูลประจำเดือนเข้าไปใหม่นะครับ โดย เราจะเริ่มจัดเก็บตั้งแต่ตุลาคมปี 67 นะครับจนถึงสิงหาคมปี 68 นะครับพร้อมกัน 11 เดือนนะครับส่วนเดือนสุดท้ายเดือนที่ 12 เนี่ยเราก็จะเก็บหลังจากสิ้นกันยายนไปแล้วนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ แบบฟอร์มการเก็บรายงานตัวนี้นะครับเราก็จะเก็บตั้งแต่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ สิ่งที่จะให้ระบุนอกเหนือจากชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วนะครับก็คืออีเมลนะครับอีเมลตัวนี้นะครับ ให้เราใช้เมลส่วนตัวนะครับที่สามารถติดต่อได้นะครับโดย 1 คนต่อ 1 อีเมลนะครับห้ามใช้อีเมลเดียวกันนะครับถ้าสมมุติว่าเราให้เพื่อนส่งรายงานให้นะครับเราก็ จำเป็นที่จะต้อง จดข้อมูลอีเมลเนี่ยเอาไปให้เพื่อนด้วยนะครับเพื่อที่จะ เอาไปใช้ในการกรอกข้อมูลนะครับถ้าอีเมลซ้ำเนี่ยจะไม่สามารถกรอกข้อมูลได้นะครับแล้วในส่วนของหน่วยงานนะครับหน่วยงานทั้งหมดเนี่ย ที่ผู้ช่วยช่างสังกัดอยู่นะครับที่เราแบ่งเอาไว้นะครับมีทั้งหมด208 หน่วยงานนะครับรวมกับ สำนักวิศวกรรมยานยนต์ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของ พื้นที่5นะฮะพื้นที่5เราได้แยกหน่วยงานออกเป็น สถานีขนส่งสินค้านะครับออกเป็น3แห่งนะครับร่มเกล้าคลองหลวงพุทธมณฑลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เลือกหน่วยงานนะครับก็ขอให้เลือกให้ถูกนะครับแล้วก็ ในจังหวัดที่ มี สำนักงานขนส่งแห่งที่1แห่งที่2นะครับก็ให้เลือกให้ถูกว่าเราสังกัดอยู่ที่ไหนนะครับ การรายงานนะครับ ให้รายงานโดย เลือกสังกัดหน่วยงานที่เราปฏิบัติงานจริงนะครับบางหน่วยงานนะครับที่ ขออนุมัติงบประมาณมานะครับ โดย ชื่อเนี่ยสังกัดอยู่ แห่งหนึ่งแต่ว่าตัวจริงไปปฏิบัติงานอยู่อีกแห่งหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ชื่อที่ขออนุมัติไม่ว่าจะอยู่แห่งไหนนะครับก็ไม่เป็นไรเวลารายงานนะครับให้เราเลือกสถานที่ที่เราปฏิบัติงานจริงนะครับเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าชื่อเดิมมันจะอยู่ที่ไหนอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับใช้ หน่วยงานที่เราสังกัดอยู่จริงนะครับปฏิบัติงานจริงได้เลยนะครับแล้วก็ นอกเหนือจากหน่วยงานแล้วนะครับก็จะมี อายุงานนะครับให้เรากรอกอายุงานเข้าไปด้วยนะครับเนื่องจากว่า คณะอนุกรรมการที่พิจารณาอนุมัติงบประมาณนะครับมีความเห็นนะครับว่า อนาคต อาจจะให้เราปรับตำแหน่งนะครับจาก จ้างเหมาบริการนะครับเป็นพนักงานกองทุนนะครับซึ่งมันมีความแตกต่างในเรื่องของ สวัสดิการแล้วก็เงินเดือนนะครับอาจจะมี การปรับขึ้นค่าตอบแทนให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักเกณฑ์ในการปรับขึ้นเนี่ย มันมีอยู่2หลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์หนึ่งก็คืออายุงาน5ปีขึ้นไปนะครับหลักเกณฑ์ที่2ก็คือผ่านการประเมินนะครับผ่านการประเมินผลจาก ข้อสอบกลางของกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่งในปีนี้นะครับเราทราบมาว่านะครับกรมการขนส่งทางบกนะครับก็ จะให้ผู้ช่วยช่างมีการประเมินผลจากข้อสอบกลางด้วยนะครับประเมินผลการปฏิบัติงานจากข้อสอบกลางนะครับให้ทำข้อสอบนะครับก็รอดูอีกทีหนึ่งครับว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับแล้วก็นอกเหนือจากอายุงานนะครับให้เราระบุวันที่เริ่มทำสัญญาจ้างนะครับสำหรับใครที่มา จ้างเพิ่มเติมในระหว่างปีงบประมาณนะครับก็ให้เลือกตามจริงนะครับมาเดือนไหนปีไหนวันที่เท่าไหร่นะครับก็ให้ระบุตามจริงนะครับใครจ้างตั้งแต่ต้นปีนะครับจ้างตั้งแต่ต้นปี เราจะนับเฉพาะปีงบต่อปีงบนะครับถ้าสมมุติว่า ทำงานมาแล้ว10ปีนะครับทำงานมาแล้ว10ปีเนี่ย เราไม่ใช่ไปวันเริ่มทำสัญญาจ้างไม่ใช่ไป10ปีย้อนหลังนะครับ ให้กำหนดปีต่อปีก็คือเริ่มตั้งแต่1ตุลาคมพ.ศ. 2567 นะครับทุกคนเริ่มตั้งแต่1ตุลาคมพ.ศ. 2567 ยกเว้นรายที่จ้างเพิ่มเติมเข้ามานะครับระหว่างปีนะครับก็ให้ระบุตามจริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของการรายงานผลประจำเดือนนะครับ ก็ให้เราระบุเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่ง เป็น ข้อมูลการรายงานด้านต่างๆที่เราเคยรายงานอยู่แล้วนะครับ11ด้านนะครับก็จะมีทั้งหมด แบ่งเป็น11เดือนด้วยกันนะครับให้รายงานให้ครบนะครับแล้วก็ ส่งรายงานเข้ามาในระบบนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นการเก็บ ข้อมูลการรายงานเฉพาะกิจเฉยๆนะครับมันเป็น เป็นกรณีพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าเราประสบปัญหาอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่ามีการลาออกระหว่าง กระทันหันไปนะครับ ก็ ให้เรารายงานมาในรูปแบบนี้ก่อนนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับกรมการขนส่งทางบกนะครับ ได้ จัดทำโปรแกรมนะครับสำหรับการรายงานผล ของโครงการ ของสำนักวิศวกรรมยานยนต์นะครับ ใน โครงการต่างๆนะครับที่เรารับผิดชอบนะครับ มีทั้งโครงการ พัฒนาระบบตรวจสภาพรถนะครับ เป็นโครงการที่ติดตั้งเครื่องมือนะครับ แล้วก็โครงการ MA ก็คือโครงการบำรุงรักษาเครื่องมือนะครับ แล้วก็โครงการผู้ช่วยช่างนะครับ แล้วก็ โครงการเคลื่อนที่เร็วนะครับ เราพยายาม ออกแบบรายงานให้มันครอบคลุมทุกโครงการนะครับ เพื่อที่จะ นำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มาสรุปสถิติเพื่อจะนำเสนอให้กับผู้บังคับบัญชา หรือว่าผู้บริหารได้ทราบต่อไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องให้รายงานซ้ำซ้อนเข้ามานะครับ เนื่องจากว่ามันเกิดปัญหาติดขัดจริง ๆ นะครับ อนาคตนะครับสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วนะครับ การรายงานด้านต่างๆ ที่เคยให้ความร่วมมือมาแล้ว มันเป็นผลดีนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่จะคอยเกื้อหนุนเราอย่างที่คณะอนุกรรมการท่านได้เล็งเห็นความสำคัญว่าจะให้ปรับตำแหน่งนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับให้ความสำคัญกับการรายงานนะครับ ให้มันรวดเร็วนะครับให้ทันต่อ กำหนดเวลานะครับที่สำนักวิศวกรรมยานยนต์ได้กำหนดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณครับ